Hello everyone, welcome to English class with Teacher B. เย้โอเคนะครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ก็เมื่อคาบที่แล้วนะครับที่เราเรียนกันไปเนาะโดยเฉพาะม.6/3 เราเรียนกันไปในเรื่องของ passive voice ใช่ไหมครับ ที่เป็นประโยคที่ประธานเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะครับ ซึ่งเราเรียนไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะมาทบทวนนะครับ ในสิ่งที่นักเรียนเรียนไป แล้วก็จะมีใบงานที่ครูให้ไปในท้ายคาบใช่ไหม ให้นักเรียนเขียนให้เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีใบงานล่าสุดนะครับ ที่ครูฝากเพื่อนไปให้นะครับ อีกหนึ่งใบงาน สรุปนะครับ งานในวันนี้ก็จะมีอีก 2 ใบงานนะ ก็จะเป็นเหมือนเป็นงานใหม่ที่ครูเพิ่งให้ไปจากเพื่อนนะครับ แล้วก็เป็นงานเก่าที่อยู่ในห้องที่เราทำกันไปเนาะ อ่ะเราก็มาทบทวนเนาะว่าเมื่อคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปในเรื่องของ active voice กับ passive voice ใช่ไหมว่าไอ้เจ้า active voice เนี่ยมันเป็นประโยคที่ประธานเป็นผู้กระทำเนาะก็คือ 12 tense ที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ มันคือ 12 tense ที่เราเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ ส่วน passive voice เนี่ยเป็นประโยคที่ประธานนะครับ เป็นผู้ที่ถูกอะไรครับ ถูกกระทำนะครับ ถูกกระทำโดยเราก็เหมือนยึดหลัก 12 tense นั่นแหละ แต่เรานำ verb to be กับ verb ช่องที่ 3 ไปแทน verb แท้ของแต่ละ tense นะครับ ซึ่งเราเรียนไปเรียบร้อยในห้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองอธิบายกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็เหมือนตัวอย่างที่ว่านี่นะครับ Why penguin เนี่ยเป็นประโยค active voice นะครับ Why penguin attack my sister นะครับ ก็ประธานอันนี้เป็นประธานเป็นผู้ที่กระทำเองนะครับ attack อันนี้เป็น verb ช่องที่ 2 ดังนั้นอันที่เป็น past simple เป็น past simple past simple เสร็จแล้ว my sister was attacked ครูบอกเลยไงครับว่ามันจะมี verb to be ใช่ไหมกับ verb ช่องที่ 3 นะครับ มาแทนที่ verb แท้ของมันนะครับ โอเคไหมเห็นภาพเนาะ โอเค จากนั้นก็จะมีตัวอย่างอีกประโยคหนึ่งก็คือ Jija kicked me กับ I was kicked by Jija ที่นักเรียนบอกว่า Jija kicked me เนี่ย อันนี้จะเป็นประโยค active voice ครูเขียนว่า AV ส่วน I was kicked by Jija เนี่ยจะเป็น PV หรือ passive voice ใช่ไหมครับ อ่ะ คราวนี้หลักการเปลี่ยนเนาะ อันนี้ก็ดูจากตัวอย่างคร่าวๆนักเรียนก็เข้าใจแล้วนะครับ โดยอันดับแรกนะครับเขาบอกว่าให้นำ object หรือกรรมเนี่ยมาวางไว้หน้าประโยคนะครับ แล้วนำไอ้เจ้า subject นะครับ ไปวางไว้ด้านหลังของประโยค แล้วก็มี by นำหน้ามันซะ อย่างเช่น อันเนี้ยเป็นประธานใช่ไหมจากนั้น อันนี้จะเป็นกรรมครูเขียนว่า object จากนั้นเราก็เปลี่ยนครับ ให้มันเป็น passive voice อันนี้เป็น PV อันนี้ AV โดยการที่นำกรรมไปไว้ด้านหน้า เออนำกรรมไปไว้ด้านหน้า จากนั้นนำประธานเนี่ยไปไว้ที่ข้างหลัง แล้วก็มี by นำหน้ามัน โอเคไหม คราวนี้ไอตอนที่เราจะเปลี่ยน tense เนี่ยแหละ จะเป็นรูปที่งงนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้า subject pronoun หรือว่า subject ของ active voice เนี่ยมันเป็น pronoun นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนให้มันกลายเป็นรูปของ object เช่น he กลายเป็น him นะครับ she กลายเป็น her นะครับ I กลายเป็น me เนาะ I กลายเป็น me they กลายเป็น them นะครับ แล้วก็ we กลายเป็น us นะครับ ส่วน it ก็จะกลายเป็น it เหมือนเดิมเนาะ โอเค อันนี้คือหลักการเปลี่ยนนะครับ ถ้ามันอยู่ตรงนี้นะ เห็นปะอย่างเช่นอันนี้ประธานของ AV active voice เนี่ย เป็น he ใช่ไหมเป็น pronoun เราพอมันย้ายไปอยู่เป็น passive voice ปุ๊บ เราก็เปลี่ยนรูปให้มันไปซะ ให้มันเป็น object pronoun นะครับ ก็จะกลายเป็น him นั่นเอง จากนั้นข้อที่ 2 ก็คือให้ทำไมครับ ให้ใส่ verb to be กับ verb ที่ 3 แทนที่ verb แท้ทั้งหมดเลยนะครับ แทนที่ verb แท้ทั้งหมดเลย เช่น I eat rice ฉันกินข้าวนะครับ ฉันกินข้าว อันนี้เป็น active voice นะครับ AV เนาะ ส่วนนี้เป็น passive voice เหมือนเดิมครับ เอา rice เนี่ยไปไว้ข้างหน้า เอากรรมไปไว้ด้านหน้า rice is แล้วก็เขาบอกว่าให้นำ verb to be กับ verb ช่องที่ 3 ไปแทน เพราะว่าโครงสร้างนี้คือ subject บวกด้วย verb ช่องที่ 1 แล้วเราก็นำ verb to be กับ verb ช่องที่ 3 ไปแทนนะครับ verb ช่องที่ 3 ไปแทน คราวนี้ตรงจุดที่มันตัดกัน จุดที่มันตัดกันคือจุดนี้นะครับ verb ช่องที่ 1 กับ verb to be มันตัดกัน ให้มันเหมือนเป็นตั้งสมการบวกลบคูณหารกันเนาะ อันนี้ไม่มีตัวบวกก็เดินลงมา อันนี้มีตัวบวกครับ verb ช่องที่ 1 ของ be คืออะไร เรามาดูตารางนี้ verb ช่องที่ 1 ของ be ก็คือ is am are ก็ใส่ไป is am หรือ are จากนั้นก็จะตามด้วย verb ช่องที่ 3 เพราะไม่มีตัวบวกก็เป็น verb 3 โอเคไหม คราวนี้ถ้าเรียนเห็นจากภาพนี้นะครับ เห็นจากตารางโครงสร้างนี้นะครับ ตารางตรงนี้นะ นักเรียนก็จะเข้าใจมันมากขึ้นนะ เออ พอเข้าใจตรงนี้แล้วใช่ไหม เราลองมาดูตรงนี้ตัวอย่างอีกทีหนึ่งก็คือ ก็เหมือนเอานำ verb to be rice เนี่ยเป็นข้าวใช่ไหมข้าวนับไม่ได้เราใช้ is ครับ จากนั้นก็ตามด้วย verb ที่ 3 ของ eat ก็จะกลายเป็น eat ate eaten นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วย by me เนาะ ตามหลักการที่เราเรียนไปในข้อแรก จากนั้นนะครับครูก็ให้นักเรียนเนี่ยมาฝึกทำนะครับ ฝึกทำในเรื่องของ passive voice หน้านี้ ซึ่งในห้องก็ทำกันเกือบเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวครูจะมาเริ่มให้นักเรียนดูอีกรอบหนึ่งว่ามันทำกันยังไง แล้วก็ก่อนอื่นที่เราจะทำตรงนี้ได้นะครับ ก่อนที่ทำตรงนี้ได้เนี่ย นักเรียนจะต้องเข้าใจ 12 tense หรือว่าจำโครงสร้างทั้ง 12 tense นี้ให้ได้ก่อน 12 tense ที่เป็น active voice นะครับจำมาให้ได้ก่อนว่า present simple นะมันคือ subject บวกด้วย verb ช่องที่1นะ past simple นะมันคือ subject บวกด้วย verb ช่องที่2นะครับ ประมาณนั้นนะ นักเรียนต้องจำตรงนี้ให้ได้นะครับ นักเรียนถึงจะมาทำตรงนี้ได้ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็น present เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอดีตก็คือ past อนาคตก็คือ future ฝั่งนี้ก็จะเริ่มที่ simple ง่ายๆก่อนเลย simple แล้วก็มา continuous นะครับกำลังกระทำอยู่ แล้วก็มา perfect เสร็จสมบูรณ์แล้วหรือเป็นประสบการณ์นะครับ แล้วก็จะเป็น perfect con นะครับ เป็น tense ที่มี energy และแรงมากเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกันว่าเราจะทำกันยังไงเนาะ คราวนี้ครูก็จะมีหน้าเปล่าให้นักเรียนเห็นหน้านี้นะ อ่ะ โดยหน้าเปล่าหน้านี้ก็จะเป็นตัวที่คอยบอกนะครับว่าต้องทำไงบ้างนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยครูขอเริ่มที่ตรงนี้นะครับ เริ่มที่ simple แล้วเราก็เริ่มมาที่ present simple ก่อน แล้วก็มาค่อยมา past simple แล้วก็เป็น future simple นะครับ อ่ะ present simple โครงสร้างมันคือ subject บวกด้วย verb ช่องที่1อ่ะ เรานำมาเขียนก่อน ตั้งสมการก่อน subject นะครับ บวกด้วย verb ช่องที่ 1 จากนั้นครูบอกว่าให้นำ ถ้าเป็น passive voice คือนำ verb to be กับ verb ช่องที่ 3 มาแทนที่ verb แท้ ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วก็มาดู แล้วก็นำ verb to be ก็ครูเขียนแค่ be เนาะ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 มาแทน ฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาตั้งสมการบวกกันตรงนี้ เราบอกกันว่าให้นำ verb to be verb ช่องที่ 3 ไปแทนที่ไอ้เจ้า verb ช่อง 1 เรามาดูกัน s มีตัวบวกไหม ไม่มีดึงลงมา ทีนี้ verb ช่อง 1 ของ be คือเราจำตารางไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวกูเอาตารางแทรกขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ มาไหมมาไหมมาไหม ไม่มานะครับ สักครู่นะ เราก็นำตารางตรงนี้มาแทรกไว้เราจะได้เข้าใจเนาะคัดลอกนะครับ สักครู่นะ แล้วก็นำมาแทรกไว้ตรงนี้เพื่อให้เราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ โอ้หมุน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 โอเคคุณตั้งไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว verb ช่องหนึ่งของ be ก็คืออะไร is am หรือ are นั่นเอง is ไม่ is ก็ am หรือไม่ก็ are ใช่ไหม แล้วก็ค่อยตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ เพราะ 3 ไม่มีตัวบวก อ่ะ เราก็มาใส่ตรงนี้ subject นะครับ บวกด้วย is am หรือ are ตามด้วย verb ช่องที่ 3 เสร็จแล้วพอเป็น past ปุ๊บ โครงสร้างของ past simple มันคือ subject บวกด้วย verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมครับ อ่ะ มันก็เหมือนเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวไงครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้นะครับ จาก verb ช่อง 1 เปลี่ยนเป็น verb ช่องที่ 2ดังนั้น verb ช่องที่ 2 ของ be คืออะไร verb ที่ 2 be ก็คือ was หรือ were นั่นเอง ก็เปลี่ยนแค่ตรงนี้ครับ นอกนั้นเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น was หรือ were นั่นเองนะครับ อ่ะเอาง่ายว่าถ้านักเรียนได้ 12 tense แล้วนักเรียนเข้าใจคอนเซปต์ของ passive voice ในเรื่องของโครงสร้างนักเรียนก็จะทำได้นะครับ การที่เราใช้ประโยค passive voice เนี่ย ก็เพื่อเป็นการที่เราจะเน้นนะครับ เน้นว่าประธานนั้นถูกกระทำนะครับ ตามด้วย verb ช่องที่ 3 อ่ะโอเค อย่างที่เราเคยเรียนรู้กันนะครับ ว่าทุกประโยคมันต้องมีอะไร มี subject อ่ะเขียนลงไปเลยเนาะ subject เนาะอ่ะแล้วก็เจ้า future มันจะมีอะไรอยู่นะ มี will นะครับ มันจะมี will เสมอเลย ถ้าเป็นตัวเข้มๆหนาๆเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถให้นักเรียนเนี่ยฝึกจำได้เลยว่าแต่ละโครงสร้างมันต้องเป็นแบบนี้เสมอๆเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูกันต่อ มาเป็นเรื่องของ future กับ simple future simple นะ มาดูกัน ถ้าเป็น future simple คือ subject บวกด้วย will บวกด้วย verb infinitive ใช่ไหมอ่ะ เราก็นำไปใส่ อ่ะ แก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับ เป็น subject นะครับ บวกด้วย will บวกด้วย verb infinitive นะครับ นั่นก็จะแค่ประมาณ 2 จุดตรงนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวลบก่อน ลบก่อน โอเค ตรงนี้ก็จะกลายเป็น subject บวกด้วย will นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb infinitive คือ verb ที่มันไม่ผัน หรือ verb ช่องศูนย์ตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ subject ไม่มีตัวบวกดึงลงมาก็กลายเป็น subject will ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น will จากนั้น be ที่เป็น infinitive ของ be ก็คือ นี่ครับ ก็คือ be นั่นเองครับ be ตัวนี้เลย ก็จะกลายเป็น be นะครับ ดังนั้นโครงสร้างของอันนี้ก็จะกลายเป็น subject บวก will บวก be บวก verb ช่องที่ 3 นั่นเองนะครับ อ่ะเราก็กรอกลงไปเนาะ subject บวก will บวก be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ คราวนี้เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะกลายเป็นในเรื่องของก็เป็นสีเขียว ก็จะกลายเป็น continuous ครับ ก็เป็น present continuous past continuous แล้วก็ future continuous นะครับ อ่ะ เรามาดูโครงสร้างแรกที่เป็น present continuous นะครับ ก็จะมี subject บวก is am are นะครับ บวก is am หรือ are ใช่ไหม แล้วก็บวกด้วย verb เติม ing คราวนี้เราก็นำมาใส่ครับในหน้านี้ เดี๋ยวครูขอลบหน้านี้ก่อน ปิ้ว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 โอเค ก็จะกลายเป็น subject ที่นักเรียนดูไปเมื่อกี้ บวกด้วย is am หรือ are นะครับ แล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing นะครับ สูตรเดิมครับ เราก็นำมาแทน verb แท้ อันนี้คือ verb แท้นะ เนี่ยตัวนี้คือ verb แท้ ก็จะกลายเป็น verb to be บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ นักเรียนก็มาจับจุดตรงนี้ตัดเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้มันมารวมร่างกัน รวมร่างกัน คราวนี้เราก็นั่งตั้งสูตรเหมือนเดิมเลย subject มีตัวบวกไหม ไม่มีก็ดึงลงมา subject บวกด้วย is am หรือ are เพราะไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมา ตามด้วย be เติม be กับ verb ing ก็จะกลายเป็น be อะไร being นั่นเองครับ be กับ ing ก็กลายเป็น being verb 3 ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น verb 3โอเค นะครับ เราก็นำไปกรอกในตารางนี้ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ subject บวกด้วยโครงสร้างของมันก็คือ is am แล้วก็ are นะครับ จากนั้นมันก็ตามด้วย be อะไร being แล้วก็ค่อยตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ อ่ะ เรามาดูต่อกันอีกตัวครับ คือ past continuous past con คือตัวนี้ subject บวก was หรือ were บวก verb ing เอ้า คล้ายๆกับ simple เลย เปลี่ยนแค่ตรงไหน ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งอื่นเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะกลายเป็น was หรือ were นะครับ was หรือ were ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมากลายเป็น was หรือ were เพราะฉะนั้นโครงสร้างของประโยคนี้ก็จะกลายเป็น subject บวกด้วย was หรือ were ตามด้วย being แล้วก็ verb ช่องที่ 3 โอเค ต่อไปเรามาดู future continuous นะครับ future con ง่ายๆเลยคือยังไงครับ มาดูหน้านี้ก่อน future con หน้านี้นะครับ ก็จะกลายเป็น subject บวก will บวก be บวก verb ing อันนี้จะเป็น active voice ใช่ไหม เราก็นำมาแทน เปลี่ยนแค่ตรงไหนครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้ข้างหน้ามัน ข้างหลังเหมือนเดิม อ่ะ เปลี่ยนข้างหน้ามัน ข้างหน้ามัน เพราะว่ามันเปลี่ยนเป็น subject นะครับ บวกด้วย will บวกด้วย be นะครับ แล้วก็ verb ing คราวนี้เราเหมือนเดิมครับ สูตรเดิมเลย subject ไม่มีตัวบวกดึงลงมา will ไม่มีตัวบวกดึงลงมา be ไม่มีตัวบวกดึงลงมา นั้นโครงสร้างก็คือเหมือนเดิมเลย subject บวก will บวก be บวก being แล้วก็บวก verb 3 นะครับ subject บวก will บวก be บวก being บวก verb ช่องที่ 3 นะครับ ต่อไปขอเป็นในเรื่องของ perfect นะครับ ขอเป็นสีแดง perfect เราเริ่มกันที่ present perfect กันก่อนเลยนะครับ present perfect อ่ะ มาดูกัน โครงสร้างของ present perfect มันคืออะไรนะ เดี๋ยวครูขอลบหน้านี้ก่อนตึ๊ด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 โอเค โครงสร้างของ present simple นั้นประกอบไปด้วย subject บวก has หรือ have บวก verb ช่องที่ 3 ครับ เพราะฉะนั้นเราก็นำมาแทนมันเหมือนเดิมเลย ก็จะกลายเป็น subject อ่ะน้อยไป subject บวก has หรือ have บวกด้วย verb ช่องที่ 3 คราวนี้จุดที่มันจะต้องมานำมาคิดคือตรง verb แท้คือตรงนี้ verb แท้ของมัน ก็จะกลายเป็น verb to be กับ verb ช่องที่ 3 มันมาแทนตรงนี้ คราวนี้นะครับ s ไม่มีตัวบวกไหม ไม่มีดึงลงมา เพราะเราจุดที่เราคิดคือตรงไหน คิดตรงนี้นะครับ subject ไม่มีตัวบวกให้เราดึงมันลงมานะครับ เป็น subject has have ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น has หรือ have จากนั้นนะครับ ตัวที่เราบวกคือตรงนี้ครับ ช่องที่ 3 ของ be ก็คืออะไร ช่อง 3 ของ be ก็คือ been นะครับ ก็จะกลายเป็น been เราค่อยตามด้วยอะไรครับ ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเป็น verb ช่องที่ 3 นั่นเอง โอเคไหมนั้นโครงสร้างก็ง่ายๆเลย แล้วก็นำมาจดลงในนี้ subject บวกด้วย has หรือ have นะครับ ตามด้วย been แล้วก็ verb ช่องที่ 3 คราวนี้พอเป็น past perfect นี่โครงสร้างเปลี่ยนแค่ตรงไหน ตรงนี้เราก็เปลี่ยนแค่ที่เดียวครับ คือ had นำ had มาแทน ก็จะกลายเป็น subject บวก had เนาะ had ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น had เปลี่ยนแค่นี้เองนอกนั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ ในเรื่องของ past perfect ที่เป็น passive voice นะครับ อ่ะ โอเค เราเขียนโครงสร้างกัน subject บวกด้วย had นะครับ บวกด้วย been กับ verb ช่องที่ 3 นั่นเอง โอเค ต่อไปพอเป็น future perfect นะครับ โครงสร้างของ future perfect คือตัวนี้ subject บวก will บวก have แล้วก็ verb ช่องที่ 3 นะครับ เราก็นำมาคิดเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ข้างหน้ามันนะครับ เปลี่ยนข้างหน้ามัน ก็จะกลายเป็น subject บวก will บวกด้วย have แล้วค่อยจะมาเป็น verb ช่องที่ 3 ใช่ไหม subject ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น subject will ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น will เสร็จแล้ว have ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น have นะครับ อ่ะ แค่นี้เอง เปลี่ยนแค่ตรงข้างหน้ามันนั่นเอง subject บวก will บวก have บวก been บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ โอเค จากนั้นเรามาดูที่อีก tense หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า perfect continuous นะครับ ตรงนี้นะ perfect continuous อ่ะ เรามาดูตัวนี้ เริ่มกันที่ present perfect continuous เลย present perfect con คือตรงนี้ subject บวก has หรือ have บวก been บวกด้วย verb เติม ing เราก็นำมาคิดในหน้านี้ เดี๋ยวคุณขออนุญาตลบก่อนนะครับ ปูปิ้ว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 ไปเลยนะครับ จากนั้นนะ เราก็มาตั้งสมการเหมือนเดิมเลยของ present perfect con subject บวกด้วย has หรือ have บวกด้วย been บวกด้วย verb เติม ing ฉะนั้นเราจะมาคิดตรงไหนที่เป็น verb แท้ครับ ตรงนี้คือ verb แท้ เราก็นำ verb to be กับ verb ช่องที่ 3 มาแทนตรงนี้นั่นเอง ทีนี้ตรงจุดที่มันรวมร่างกันคืออะไร ก็จะกลายเป็น be กับ being รวมกันนะครับอ่ะ คราวนี้เราก็จะเห็นคร่าวๆนักเรียนถ้าเรียนดูบ่อยๆนักเรียนก็จะเข้าใจนะครับ subject ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมา has have ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมานะครับ แล้วก็ been ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น been แต่จุดที่เราบวกคือตรงนี้ be กับ ing ก็จะกลายเป็น be อะไร being นะครับ แล้วก็ค่อย verb 3ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเป็น verb 3อ่ะเราก็นำตรงนี้มาใส่ในกรอบของเราเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น subject บวกด้วย has หรือ have ตามด้วย been ตามด้วย being นะครับ being แล้วก็ค่อยตามด้วย verb ช่องที่ 3 อ่ะ คราวนี้ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมเลย มาดูที่ past perfect continuous โครงสร้างของมันคือ subject บวก had บวก been บวก verb ing ใช่ไหมครับ คราวนี้พอเรานำ verb to be มาแทน เราก็เหมือนเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวคือตรงนี้นะครับ เป็นตรงนี้ เปลี่ยนเป็น had เปลี่ยนเป็น had นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็เขียน had ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมา subject บวก had บวก been บวก being บวก verb 3 ก็จะเป็นโครงสร้างของ past perfect continuous ครับ subject บวก had บวก been บวกด้วย being แล้วค่อยมาตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ คราวนี้มาดูสุดท้ายของเรานะครับ future perfect con future perfect con เราก็เปลี่ยนแค่ตรงไหน ข้างหน้ามันอ่ะเปลี่ยนแค่ตรงนี้ ก็จะกลายมาเป็น subject บวกด้วย will แล้วก็บวกด้วย have ตามด้วย been แล้วก็ verb ช่องที่ 3 นะครับ นี่ก็คือโครงสร้างของเจ้า future perfect continuous ตรงนี้เนาะนี่นะ ตรงนี้นะ คราวนี้เหมือนเดิมเลยหลักการเดิม s ไม่มีตัวบวกดึงลงมาก็กลายเป็น subject will ไม่มีตัวบวกก็จะกลายเป็น will have ไม่มีตัวบวกก็กลายเป็น have นะครับ เห็นไหมเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับ ถ้านักเรียนเข้าใจคอนเซ็ปต์มันก็จะบวกด้วย will have นะครับ ตามด้วย been ตามด้วย being นะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะครับ อันนี้ก็นักเรียนคงเสร็จหน้าใบงานนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ใบงานล่าสุดที่ครูเพิ่งสั่งไปเนี่ย มันคืองานนี้นะครับ เป็นงานที่ให้นักเรียนนะครับ แต่งประโยคนะครับ โดยจะมีให้เรียนแต่งเป็น active voice ก่อน active voice คืออะไร active voice คือหน้านี้นะครับ หน้านี้ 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 นี่หน้านี้ active voice นะครับ ก็ต้องตามโครงสร้างนี้ทั้งหมดเลยนะ นักเรียนต้องแต่งให้เป็น พอแต่ง 12 tense ตรงนี้เสร็จแล้ว active voice ใช่ไหม ก็จะกลายเป็น passive voice อ่ะ มันจะมี 2 ตารางเห็นปะ active voice กับ passive voice นะครับ อ่ะเรามาเจาะกันที่ active แล้วครูดูก่อนว่ามันให้ทำอะไรบ้าง ใบงานนี้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยแต่งประโยค active voice 12 tense แล้วก็เปลี่ยนประโยค active voice ตัวนั้นอะเป็น passive voice นะครับ โดยประโยคที่เริ่มใช้นะครับคือ I eat pizza อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ present simple ก่อนนะครับ ก็จะเป็น I eat pizza คราวนี้พอมาเปลี่ยนเป็น passive voice ครูบอกว่าให้นักเรียนลองจำโครงสร้างใช่ไหม อันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ให้เปลี่ยนจากกรรมกลายเป็นประธาน ประธานกลายเป็นกรรม แล้วต้องมี by นำหน้าเนาะ คราวนี้ฝึกทำครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นพิซซ่าขึ้นต้น ทีนี้เราก็มาดูตรงส่วนของ verb ครับ เป็นข้อที่ 2 ที่เราต้องควรเปลี่ยนใช่ไหม ก็นำ verb to be กับ verb ช่องที่ 3 มาแทนมัน verb to be กับ verb ช่องที่ 3 อันนี้จะเป็น present simple คือ subject บวกด้วย verb ช่องที่ 1 ดังนั้น verb to be ก็จะกลายเป็น is am หรือ are พิซซ่านั้นเป็นอาหารนับไม่ได้ เราต้องใช้ is นะครับ Pizza is นะครับ แล้วก็ verb ช่อง 3 ของ eat ก็จะกลายเป็น eaten นะครับ eat ate eaten แล้วก็ตามด้วย by ใครครับ I เขาบอกว่าเปลี่ยนจากประธาน พอเป็น pronoun ปุ๊บก็จะกลายเป็น object pronoun ก็จะกลายเป็น me ง่ายไหม เพราะฉะนั้นข้ออื่นล่ะ พอเป็น present continuous ก็จะกลายเป็น I ตามด้วย verb to be ก็จะกลายเป็น is am หรือ are ครับ am eat เติม ing นะครับ eating pizza ฉันกำลังกินพิซซ่าอยู่ตามโครงสร้างไหน โครงสร้างในหน้านี้เลย subject บวก is am are บวกด้วย being เอ้ย verb เติม ing นะครับ คราวนี้เราก็จะต้องมาเปลี่ยนมันนะครับ จากเมื่อกี้นี้นะครับเป็น active voice คือ I am eating pizza ให้กลายเป็น passive voice ก็เขียนไปว่า pizza ขึ้นต้นก่อน pizza นะครับ มีสิ่งเดียวใช้ is นะครับ ตามด้วย being นะครับ เพราะว่านำ verb to be มาแทน ing ตรงนี้ ใช่ไหมแล้วค่อยตามด้วย verb ช่องที่ 3 being แล้วก็มาเป็น eaten นะครับ เพราะ verb ช่องที่ 3 ของ eat ก็กลายเป็น eaten by ใคร by me นะครับ นอกนั้นให้นักเรียนไปทำเองนะครับ มีทั้งหมดนะครับ 24 ประโยคนะครับ อ่ะ That's all for today. Thank you for your kind attention. Goodbye.